ตื้อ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  อาจ๊ะเอ อาตาเอ สาวดอลลาร์ อาจาเอ จ้า อาจารย์ จ้ายิ้มยิ้มยิ้มอาจารย์เอ อาจารย์เอ อาจารย์เอ จ้าเอ ยิ้มก่อนคนสวยเร็วๆ ดอลลาร์ยิ้มก่อน อืมอืม อืม อืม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  อืม อืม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 นี่แหละสินอนนอนสลาลับตาแม่สิกอมเออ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  เออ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  น้องดอลลาร์อยากนอนแล้ว นอนนอนท่านี่ นอนเด้อ แม่ไปหน้าปิ้งปลามาปอน อืม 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 จ้า ดอลลาร์จ้า จ้า อาตาเอะอาตาเอะ อาตาเอะ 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 จ้า จ้า จ้าดอลลาร์จ้า สาวดอลลาร์จ้า บ่นอนเมดมื้อมื้อนี้บ่นอนเลยบ่ได้นอนอูที่หล่าเลยบ่นอนเลยบ่ได้นอนอู เนาะนอนเทละยีบเดียวอุ้ยอีหล่าอยากเล่นน้ำ บ่อยากนอน บ่อยากนอน อีหล่าอยากเล่นน้ำ มันวัดมาหลาย มันคือบ่มีเสียง อืม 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 มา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 ไหมเอามาไหม เอามาไหม ลาอยากมามีลาอยากมากินหม่ำไหมกินหม่ำหม่ำไหม ลาล่ากินหม่ำหม่ำไหมเอาหม่ำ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  หม่ำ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  อุ้ยลาหิวน ม จ้าหิวนม
ลูกโอนไปแล้วน่าจะลอยละเนี่ยที่บ้านเอามาส่งให้นะอันปาปูที่นอน
ลากินนมก่อนนะจ้า บ๊ายบายจ้า เจอกันกับดอลลาร์คลิปหน้าจ้า แม่แม่พ่อพ่อขอบคุณนะคะ ที่รักดอลลาร์จ้า บ๊ายบาย